พี่ดูสัญญามาก็ยังต้องขุดเลยอ่ะ ไม่มีใครกล้ามาแล้วมั้ง
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ปุ๋ยหมักที่มาจากขี้ค้างคาวกับ
เหม็นขนาดไหนครับ
ลองดมดู
ฉันมาทำอะไรที่นี่
สวัสดีครับทุกคนเคเองนะครับผมจริงๆเนี่ยเราเพิ่งแยกออกมาจากพี่บอยพี่เจี๊ยบเนี่ยแหละใกล้ๆร้านพี่บอยพี่เจี๊ยบเนี่ยก็คือมีรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับที่อยู่ในค่ายสังกัดเดียวกันนะครับไม่ใช่แกรมมี่นะครับสังกัดคนนี้นี่ไม่ใช่บอยพีซเมเกอร์บอย ตอนนี้นะครับเราอยู่ในหน้าบ้านรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับเป็นที่ที่พี่บอยดูแลเหมือนกันก็คือใครครับพี่
บอกเลย
อ่ะก็เป็นพี่โทนี่รากแก่นนะครับกับพี่แก้วจรินพรนะครับผมซึ่ง
จริญญาอ้าวใช่เหรอ
พี่แก้วจริญญานะครับก็ถือโอกาสเนี้ยจะเข้าไปบุกกึ่งกึ่ง home tour ของบ้านพี่โทนี่เลยแล้วก็ดูว่าสวนตอนนี้ที่แกทำอยู่อ่ะไปถึงไหนแล้วแล้วเขาอยากให้เราช่วยอะไรหรือเปล่าหรือว่าอยากให้เราแค่อยู่เฉยๆนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย โอ้บ้านใหญ่มากนี่บ้านพี่โทหมดเลยเหรอเนี่ยไหนคือพี่โทอ่ะคนที่ใส่หมวกฟางปะนี่อยู่นู่นแล้วเราเราถือมาทำไมนะหนักนะเดี๋ยวต้องเอาไปคืนอีก แล้วทำไมทำไมทำไมพี่โทเขาไม่จ้างคนทำทำไมต้องทำเอง
ถามเขาสิ
เออเอาล่ะตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่โทนี่นะครับกับพี่แก้วนะครับสวัสดีครับ
เออว่ะ
โอ้พี่โทเราไม่เจอกันนานมากอันนี้คือสงสัยนิดนึงว่าทำไม
ครับ
ไม่ไม่จ้างคนทำเลยอ่ะพี่
เรายังไม่เคยเห็นใครทำเองก็เลยคิดว่าเฮ้ยอยากลองทำเองนี่เขาเรียกว่า natural swimming pool
มันเป็นแบบ
แล้วคือมันว่ายน้ำได้จริงไหม
ว่ายได้จริง
จะทำให้ว่ายได้เลยเหรอ
น้ำสะอาดกว่าสระว่ายน้ำแน่นอน
นี่เดินเข้ามาคือรู้สึกเหนื่อยแล้วนะนะยังไม่ทันทำอะไรเลย
จริงเหรอ
เฮ้ยบ้า
ยังไม่ถึงข้างหลังเลยอะเนี่ย
แดดร้อนมากแล้วดูชุดเคนะใส่ขาสั้นแขนสั้นคือร้อนมากๆ
แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนดีกว่าอยากอยากจะมาช่วยทำนี้เหรอ
เอาเอาง่ายๆแหละพี่โท
<laughs>
<laughs> พี่โทอยู่ดีมาอินกับการลงอย่างนี้ได้ไงเพราะเมื่อก่อนที่เราเห็นพี่โทเนี่ยจะเป็นแนวแบบไปตัดผมใช่ไหมเล่นละครแล้วก็แบบแฟชั่นจัดๆไปเที่ยวเยอะแล้วทำไมอยู่ดีแบบมาลงแรงลงมือขนาดนี้พี่
ครับ การที่เรายังมีชีวิตอยู่อ่ะมันมีความอยากอยู่แล้วแค่อยากจะแบบ
ครับ
อยากจะทำแบบนี้
เริ่มแรกมันมาจากตั้งแต่เราเป็นวีแกนแล้วมันก็เลยเถิดมาเรื่อยๆจนแบบทำน้ำตกทำ
ครับ วีแกนคือไม่กินอะไรก็ตามที่มาจากสัตว์เลยใช่ไหมครับ
ใช่
ถูก
ก็คือนมไข่ไม่ได้
ถ้าเป็นไข่ไก่ก็ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเหรอ
ไม่กิน
ชอบกินพวกแบบอ่ะได้
บ่อยร้อน
พี่บอยร้อน อ่าอ่าเข้าไปข้างใน เพิ่งเปลี่ยนชุดเสร็จนะครับเพราะเมื่อกี้พี่โทบอกยังไงก็เหงื่อแตกยังไงก็เปียกนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูสวนของพี่โทเนี่ยเรามาดูโซนนี้ดีกว่าโซนที่เรียกว่า living space ของพี่โทณตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ที่พี่โทอยู่ณตอนนี้ดีกว่าไปซึ่งจริงๆมันไม่ใช่บ้านหลักใช่ไหมพี่บ้านหลักที่พี่คิดไว้ก็คือตรงนู้น
ใช่ใช่
ที่เหมือนคือถ้าทำไมถึงทำออกแบบบ้านมาเป็นทรงแบบสไตล์เนี้ยพี่โท
อันนี้เหรอ
ทั้งอันนี้แล้วก็ทั้งอันนั้นนั่นแหละ
อ๋ออันนั้นเนี่ยจริงๆตอนแรกข้อจำกัดคือเรื่องเวลาก็เลยเลือกวัสดุที่แบบเราเราไปเห็นว่าเฮ้ยตามไซต์ก่อสร้างอะไรเงี้ยเขาใช้วัสดุพวกเนี้ยแล้วมันเร็วใช่ป่ะเป็นเป็นบ้านคนงานก่อสร้างอะไรเงี้ยว่ามามีดีไซน์ให้มันแบบหวือหวาขึ้นนิดหน่อย
อืมอืม ตอนก่อนพี่จะมาอยู่ที่เนี่ยทำไมตอนแรกไม่คิดว่าแบบไปอยู่พวกโครงการหมู่บ้านจัดสรรอะไรเงี้ย
บังเอิญว่าที่นี่อ่ะเป็นเป็นที่ของแก้วตอนนั้นเนี่ยไอเดียของเราก็แค่อยากจะทดลองแบบมีพื้นที่ปลูกเป็นของตัวเองพอเป็นวีแกนนะเราก็เลยแบบ อยากจะปลูกที่นู้นแต่มันก็เลยเถิดเลยเถิดกลายเป็นว่าเฮ้ยอย่ามาอยู่นี่เลยดีกว่าอะไรเงี้ย
มันมัน มันถึงณจุดไหนที่พี่โทคิดว่าเออต้องย้ายมานี่แล้ว
ถึงจุดที่ว่าแบบเราแม่งคิดในใจตลอดว่าอยากมาขุดอยากมาปลูกมากอยากได้ผลผลิตแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แล้วแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่มาอยู่อ่ะมันมันไม่โตมันไม่งาม
อืมอุ้ย นี่เดี๋ยวเราขออนุญาตลองเดินดูรอบๆนิดนึงนะครับพี่โท
จริงๆจริงๆที่เนี่ยเริ่มแรกคือ renovate ตรงนี้เลย
ใช
จากเดิมทีเนี่ยมันเป็นโล่งเลยนะ
่
แล้วก็เราแค่คิดว่าเฮ้ยเราเราอยากจะมีพื้นที่ครัวนิดนึงไว้ไว้ใช้งาน
ครับ
แล้วก็อยากจะปิดตอนเมื่อก่อนตอนนี้โล่งนะไม่มีหลังคา
อืม
แล้วก็เลยเถิดไปเป็น
ไปเรื่อยๆ
<laughs> เป็นก้อนนี้
จริง
นะ
มาดูด้านหลังมีโซนด้านหลังด้วย
น่ารัก
เหมือนอยู่เขาใหญ่ ถ้าดูในกล้องอ่ะเหมือนอยู่ต่างประเทศหรือเปล่าพี่โทใส่ชุดแบบไม่น่าร้อนเลยอะไรเงี้ยมานั่งแบบชิมลมชิมแดดสบายๆคือบ้านยังไม่เสร็จ
แต่ตัวตัวเปียกเลยนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เนี้ยจะเป็นโซนห้องรับแขกอ่ะโซนกินข้าวโต๊ะกินข้าวโซนห้องนั่งเล่น living room
ครับ
อันนี้จะเป็นลูกของพี่โทสองตัว
ตัวเดียวตอนนี้ตัวเดียว
ส่วนใหญ่ตอนเย็นก็ไม่มีอะไรทำก็นั่งดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ส่วนมากเราติด YouTube ติด Netflix อะไรเยอะ
YouTube อืมส่วนห้องนอนก็จะอยู่ในนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ห้องนอนอยู่ในนี้
แล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังแล้วข้างหลังจะเป็นอะไรเหรอพี่โท
เป็นสวนนี่แหละฮะเราอยากให้มันเป็นแบบ open space ข้างหลังถ้าเกิดเราไม่เปิดแอร์ใช่ไหมเราเปิดประตูแล้วรับลมเนี่ยมันต้องมีทางออกแล้วข้างหลังถ้าเกิดข้างหลังเราคีปให้มันร้อนไว้อะลมมันจะไปหาสู่ที่ร้อนเออแล้วจะกลายเป็นพื้นที่เย็นอะไรเงี้ย
โอ้คิดไว้หมดแล้วอันนี้เอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวพี่โทจะพาออกไปดูสวนข้างนอกนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยเปลี่ยนชุดเพื่อไปทำสวนนี่แหละไปลุยคือจริงๆอ่ะพี่โทเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวมากซึ่งพี่โทมีช่อง
เออมี
YouTube Channel ด้วยนะพี่ยังทำอยู่ไหม
ใช่ใช่ครับทำทำ
ชื่อช่องว่าอะไรนะครับ
ยู แอล เอ็น Channel ฮะ
ยู แอลเอ็น คืออันเนี้ยเกิดหลังจากที่พี่ไปชอบไปทัวร์แคมปิ้งป่ะ
ก็มีหลายอย่างที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราไปเดินทางกันเยอะๆ
แต่ที่พี่โทไปเที่ยวแต่ละทีอ่ะมันไม่เหมือนกับคนแบบเราอ่ะแบบพี่บอยอย่างเงี้ยไปหรูๆนิดนึงแล้วก็ถ่ายรูปลง ไอ จี อวดๆอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนเราก็เที่ยวแบบพี่บอยแหละเราเราไปไหนไม่เป็นแก้วเนี่ยเป็นคนพาไป
เต็นท์
road trip
ไม่ไม่ต้องทำอะไรไงเพราะว่าเรา plan หมดเลย
อ่านี่นี่นี่อยู่นี่อ๋อ
<laughs> ชอบ พี่เป็นคนชอบ plan ไงแล้วก็แบบพวก
อ๋อ
communication ก็ให้พี่โทจัดการ
อันนี้จะเป็นโซนอะไรนะพี่ข้างหลังตรงเนี้ยอ๋อตรงนี้
เป็นโรงเรือนที่เอาไว้เพาะเราก็เลยเลยเถิดมาเป็นพื้นที่เผื่อใครมาบาร์บีคิวข้างนอกกันก็มีพื้นที่ที่ connect กับตัวบ้านที่เป็นช่องแบบแก้วเขาจะทำกาแฟเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนไหมอันนี้เป็นโอเอซิสของเรา
แต่ ได้
ต่อไปเราจะทำเป็นบ้านดินตรงนี้เราจะเอาดินน่ะมาเป็นส่วนส่วนประกอบในการสร้างกำแพง
เหมือนบ้านแบบพวกเซาท์แอฟริกาอะไรอย่างงี้ปะที่แอฟริกาทำอย่างเงี้ย
ฟาง ใช่ เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่เล็กๆประมาณสองคูณสามเมตรแค่เล็กๆ
แล้วตอนกลางวันมันจะมันจะไม่ร้อนเหรอพี่หรือว่าส่วนใหญ่มันอยู่ตอนคืน
เนี่ยเราอยากจะทดสอบอย่างที่บอกเวลาเราได้ยินอะไรมาเราไม่เชื่อ
ครับ
เราเลยต้องทำเขาบอกว่าบ้านดินน่ะจะเย็นคือเราพยายามดีไซน์ให้สถานที่ตรงนี้เป็น closed loop หมายความว่าเราเราพยายามที่จะ
อืมอืม ให้จบในบ้านเลยใช่ไหม
ถ้า ถ้าเกิดเราปิดบ้านเลยอ่ะเราก็มีชีวิตอยู่ได้
มีซอมบี้บุกมาอย่างเงี้ย
ใช่เลยนั่นคือไอเดีย
<laughs> ใช่เหรอจริงเหรอพี่
ก็ดูกำแพงข้างหน้าดิ
จริงเอ้ยเอ้ยแต่กำแพงบ้านคือสูงมากน่าจะเป็นเมตรอ่ะก็คือถ้าสมมติว่าซอมบี้จะมามาบุกอ่ะเป็นซอมบี้
แพงนี่
apocalypse เนี่ยรู้แล้วต้องไปที่ไหนนะ มาที่นี่รอด
เอาไว้
แต่ด้านข้างนี่ปีนได้นะ
ปีนได้ <laughs> ข้างบนนี้คอนเซปต์คือเป็นโอเอซิสแอ่งน้ำในกลางทะเลทราย แล้วต้นไม้เนี่ยมันก็จะมีความเป็นลักษณะใบแหลมๆใบหนามๆอะไรเงี้ย
อืม
พวกเล็กๆน้อยๆก็เป็น decorate นี่ไง
ใครติดตามพี่โทอ่ะจะรู้เลยว่าแกจะเริ่มตั้งแต่โซนตรงนี้ก่อนเลยเนอะใช่ไหมพี่
ใช่โอ้แฟนคลับตัวจริงนี่หว่าเล่นดู
ใช่เห็นตลอด เห็นแล้วก็คิดในใจว่า ไม่ร้อนหรอนี่เรายืนเนี่ยประมาณห้านาทีนี่คือแบบ
ร้อนเนาะ
เริ่มละโซนตรงนี้จะทำเป็นอะไรเหรอครับพี่โทที่แบบกำลังก่อสร้างเนี่ย
อันนี้ เป็นระเบียงของบ้านนี้ ก็เดี๋ยวจะทำเป็นชั้นลอยขึ้นไปแล้วเป็นระเบียง
อ๋อ ก็คือระเบียงแยกออกมาเนี่ยแหละไม่ใช่ของตรงนี้อ๋ออันนี้ถือว่าเป็นสระว่ายน้ำไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ สระว่ายน้ำเล็กๆ คือจริงๆน้ำถึงเวลาระบบมันรันไปสักพักหนึ่งน้ำจะใสกิ้งเลยนะ
จะใสเลยคิดว่าเราทำเสร็จจริงๆเนี่ยพี่โทจะได้ลงไปว่ายปะหรือเอาได้ใช้แน่นอน
ว่าย แช่แน่นอน
โซนที่พี่โททำเนี่ยทั้งหมดเนี่ยร่วมหนึ่งประมาณครึ่งปีแล้วคิดว่าตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โห ตอนนี้เหรอเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเลยเหรอ <laughs> มันยังดูโล่งอยู่เลยนะ
นี่ที่โล่งๆข้างหน้านี่จะเป็นป่าหมดเลย
อ๋อเป็นปลา
เราจะปลูกปลูกแบบต้นไม้ที่เป็นเป็นกินได้
ที่ได้กิน อืมอันนี้ก็จะเป็นโซนที่พี่โทปลูก
อันนี้หน้าบ้าน
ปลูกผัก
กะเพรา ต่างๆเนี่ยคือแบบปลูกทิ้งไม่ได้เลย
แต่อันนี้เด็ดมากินกินกินได้เลย
ได้เลยกินได้เลย
อืม
อันนี้ก็เป็นตะไคร้ ตะไคร้หอม เฮ้ยเนี่ย กันยุงลองดม
เฮ้ย
หอมมาก
หอมจัดหรือว่าอยู่ Harvest Moon นะตอนนี้ ก็คือเราช่วยยืนดูแล้วก็โรยให้แค่นั้น ปลูกตรงนี้เหรอครับพี่โท
คือพวกถั่วเราอยากให้มันเลื้อยขึ้นนี่
อ๋อมันจะเลื้อยได้เลย
ใช่ แล้วก็มีฟักทองด้วยนะ เราจะปลูกทั้งสองฝั่งเลย แต่ว่าฝั่งนี้น่าน่าน่าจะดีกว่า
ไม่ใช่พี่โท อุ้ยช่วยมาตลอด เนี่ยเพิ่งมาหยุดนะ ทำไมมันต้องใส่ถ่านด้วยอ่ะพี่
ถ่านมันจะเป็นพื้นที่อยู่อาศัยของพวกแบคทีเรียที่ดีนะ ช่วยปรับสภาพดินด้วย เคบอกไม่มานะคราวหน้า พี่ดูสัญญามาก็ยังต้องขุดเลยอ่ะ ไม่มีใครกล้ามาแล้วมั้ง
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เดี๋ยวเราจะพาไป จุดหนึ่งที่เราเกลียดที่สุดตามมานี่ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักที่มาจากขี้ค้างคาวกับ
เหม็นขนาดไหนครับ
ลองดมดู
ฉันมาทำอะไรที่นี่
พาไปเลยแบบชุ่มๆเลย
โอ้โหกลิ่น เป็นไงบ้างครับพี่โทได้มาลองปลูกครั้งแรก
ดีคำถามพี่
สนุกนะพี่แต่เหนื่อย
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องกลับมาดูผลผลิตด้วยนะ
สรุปว่าฝั่งซ้ายอ่ะขึ้นเต็มเลยนะฝั่งขวาไม่ขึ้นเลยเพราะว่าเคยปลูกเออรอบ้านพี่โทเสร็จแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วเดี๋ยวเราอาจจะแบบแวะเวียนมาอีกรอบหนึ่งแต่คราวหน้าที่มาเนี่ยหวังว่ามันจะเสร็จหมดแล้วตรงเนี้ย
มาเลย
อย่าให้ทำบ้านดิน
ทำบ้านดีอีก
ต้องทำด้านนี้นะมันนี่
ก็ใครอยากดูคอนเทนต์แบบนั้นก็คอมเมนต์บอกกันข้างล่างได้นะครับผมใครยังไม่ติดตามพี่โทกับพี่แก้วนะครับก็ตามได้นะครับชื่อช่องว่าอะไรนะครับ
ครับ ยู แอล เอ็น Channel
ยู แอล เอ็น นะครับวันนี้นะครับขอขอบคุณพี่ทั้งสองมากครับผม
ครับ ยินดีมากครับ
ก็ใครอยากให้ทำคอนเทนต์บ้านดินก็คอมเมนต์บอกกันข้างล่างได้นะครับผมเราไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ